กลิ่นเหม็นไหม้ในกรุงเทพเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ วันนี้ B Nation Story มีคำตอบให้ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ กรุงเทพมีฝนตกอย่างหนักเนื่องจากพายุฝนฤดูร้อน ก่อนช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา อยู่ๆแถบวัชรพลก็มีกลิ่นเหม็นไหม้ค่ะ ซ้ำยังมีหมอกควัน ฝุ่น PM 2.5 ฟุ้งกระจายอยู่เต็มไปหมดค่ะ ทางด้านชาวโซเชียลก็พากันแชร์ค่ะ ว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้นี้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นเหม็นไหม้นี้คืออะไรกันแน่ อันตรายต่อร่างกายหรือเปล่าค่ะจนแฮชแท็กกลิ่นไหม้ทะยานขึ้นเทรนด์ X มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ
ควันค่อนข้างหนาเลย แล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้ด้วย
จากกรณีกลิ่นไหม้ในกรุงเทพดังกล่าวเนี่ยค่ะ ทางเพจ Facebook จสร้อยก็ออกมาโพสต์ค่ะ จากการสัมภาษณ์อาจารย์สนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ จากชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย บอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมากรุงเทพไปจนถึงนนทบุรีเนี่ยค่ะ มีค่าฝุ่นในอากาศสูง ซ้ำยังมีการจราจรที่หนาแน่น ประกอบกับอากาศที่ร้อนจัดพอมีฝนตกลงมา เลยทำให้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งก๊าซตัวนี้เนี่ยค่ะเป็นก๊าซที่มีกลิ่นแรงค่ะ เกิดขึ้นมาจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง แล้วเมื่อไปรวมเข้ากับน้ำฝนเนี่ยค่ะ เลยไปทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี กลายมาเป็นกรดซัลฟิลิก หรือว่ากลิ่นกำมะถันนั่นเองค่ะ นั่นก็เลยทำให้กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยฟุ้งกระจายไปทั่วค่ะ และก็ยังบอกอีกค่ะว่ากลิ่นไหม้ดังกล่าว ไม่มีผลต่อสุขภาพร่างกายค่ะ เพราะมันได้เกิดการเจือจางไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังทิ้งกลิ่นไว้อยู่ค่ะ เนื่องจากหลังจากที่ฝนตกหนักแล้วเนี่ย ลมไม่ค่อยแรง ลมนิ่งทำให้อากาศไม่ได้ถูกพัดไปไหน เป็นสาเหตุให้กลิ่นยังคงอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าหากมีลมแรงกว่านี้ก็จะช่วยให้กลิ่นเหม็นไหม้หายไปได้ค่ะซึ่งสาเหตุที่ค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งขึ้นสูงในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ทางด้านพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ที่ปรึกษาของผู้ว่ากทม และผู้บริหารด้านความยั่งยืนของกทม ก็ออกมาชี้แจงค่ะ ว่าสาเหตุมาจากทิศทางลมเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มาจากทิศตะวันออก ซึ่งแตกต่างจากวันอื่นๆค่ะ บวกกับสภาพอากาศที่แปรปรวน มีพายุฤดูร้อน ประกอบกับความกดอากาศสูง ผ่านมาทางภาคอีสาน ส่งผลให้ความสูงของชั้นบรรยากาศผสมลดต่ำลงค่ะทำให้ฝุ่นละอองเกิดการสะสมเพิ่มมากขึ้น บวกกับความชื้นในบรรยากาศ เนื่องจากฝนที่ตกหนักก็เลยทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ทุติยภูมิเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งรูปแบบฝุ่นทุติยภูมิเนี่ยค่ะ เกิดจากก๊าซบางชนิดที่ลอยตัวอยู่ในอากาศ เช่นก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับแสงแดดกลายเป็นฝุ่นลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งมักจะเกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปีค่ะโดยเฉพาะชนิดที่เกิดจากสารประกอบไนโตรเจนและแอมโมเนียจะเกิดปฏิกิริยาได้ดีในสภาวะที่มีความชื้นสูงค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ค่าฝุ่นพุ่งสูงในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ แม้ในเบื้องต้นกลิ่นเหม็นไหม้ดังกล่าว จะมีการชี้แจงออกมาว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ทางด้านโซเชียลเองค่ะ หลายๆคนก็ออกมาคอมเมนต์ว่ากลิ่นเหม็นดังกล่าว เมื่อสูดดมเข้าไปเยอะๆก็ทำให้มีอาการปวดหัวได้ค่ะ ซึ่งกลิ่นเหม็นไหม้ในชั้นบรรยากาศที่ชาวกรุงเทพกำลังเผชิญอยู่ ทางด้านชาวภาคเหนือบางส่วนก็ออกมาคอมเมนต์ค่ะ ว่าเขาต้องเผชิญกับปัญหากลิ่นเหม็นไหม้นี้มานานมากแล้วค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นอกจากปัญหาฝุ่นที่ยังแก้ไม่หาย ก็ยังมีกลิ่นเหม็นตามมาอีกด้วยค่ะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าทางรัฐบาลเขาจะมีการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้ไหม เราจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์กันอีกเมื่อไหร่ ยังไงก็ตามค่ะสำหรับสภาพอากาศตอนนี้ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น PM 2.5 กันด้วยนะคะ